สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ One Free Day อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เราจะพาไปดูสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ แล้วก็คาเฟ่ชิลๆที่แบบว่าอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติเลย จะมีที่ไหนน่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ ที่แรกนะครับที่เราจะไปก็คือ SOP Cafe พอดีว่าร้านนี้อยู่ไม่ไกลจากตัวกรุงเทพมากนักนะครับ ก็เป็นทางที่เราผ่านทางที่จะไปทางอำเภอสวนผึ้งอยู่พอดีเลย บวกกับร้านเนี้ยนะครับเราอยากไปมานานแล้วก็เลยลองไปดูดีกว่า เพราะว่าเห็นจากรูปเนี่ยมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยนะครับ แค่ทางเข้าก็สวยแล้วนะครับ เหมือนกับว่าเป็นอุโมงค์ที่มีช่องให้แสงลอดผ่านตัดกันอย่างสวยงามนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ยอดฮิตที่คนจะมาถ่ายรูปกัน และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เราชอบของร้านนี้ก็คือ ร้านนี้เนี่ยก็จะอยู่ติดริมแม่น้ำเลย จะมีโซน outdoor ที่มีโต๊ะตั้งติดริมแม่น้ำให้เราได้นั่งชิลๆนั่งมองวิวแม่น้ำพร้อมกับดื่มกาแฟอร่อยๆนะครับ ก็คือบรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติเลย แล้วส่วนใครที่กลัวร้อนนะครับก็ไม่ต้องห่วงเลยเขามีโซน indoor ที่เปิดแอร์อยู่เหมือนกัน โซนนี้ก็จะเป็นจุดที่เราสามารถมาสั่งออเดอร์เครื่องดื่มและอาหารได้นะครับ ร้านค่อนข้างมีพื้นที่กว้างขวางมากเลยนะครับ มีหลายโซนให้เลือกนั่ง ไม่ว่าจะเป็น indoor outdoor หรือว่านั่งติดริมแม่น้ำนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีสำหรับใครที่ต้องการจะมานั่งพักผ่อนชิลๆในบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ วันต่อมานะครับเราก็ไปที่ตลาดโอ๊ะป่อย เป็นตลาดเช้าริมทางท่ามกลางธรรมชาติและวิถีชีวิตชาวบ้าน ก็จะมีตลาดนัดนะครับ มีร้านค้าต่างๆ มากมาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหารพื้นบ้าน แล้วก็มีร้านขายของที่ระลึก ที่นี่ก็จะเปิดทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา 7 โมงจนไปถึง 2 โมง เดินเล่นชมในตลาดฟรีนะครับ ไม่เสียค่าเข้าเลย แล้วก็มีที่จอดรถอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นด้วย ถ้ามาทันช่วงเช้าๆตั้งแต่ 7 โมงครึ่งถึง 8 โมง ก็จะเจอกับกิจกรรมใส่บาตรพระสงฆ์ที่ล่องแพไม้ไผ่มาตามลำแม่น้ำชี ควรจะมารอตั้งแต่ 7 โมงเลยนะครับ โดยในตลาดเนี่ยเขาก็จะมีขายชุดที่สำหรับตักบาตรไว้ให้ด้วยก็ราคาประมาณ 40 บาทถึง 50 บาทเท่านั้นเอง มาที่นี่ก็ถือว่าจบครบทุกอย่างในที่เดียวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินเล่นหาของกิน หาของฝากไปพักผ่อนนั่งใกล้ชิดกับธรรมชาติ แถมยังได้ทำบุญตักบาตรอีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ที่ดีเลย หากใครมีเวลาก็ลองแวะมาชมก่อนได้เลยนะครับ ไปต่ออีกหน่อยไม่ไกลมากที่ต่อมาก็คือธรรมชาติคาเฟ่ก็สมชื่อเลยนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่เราจะได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดเหมือนกัน มีลำธารไหลผ่านคาเฟ่แล้วก็ลายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่อยู่บริเวณรอบๆคาเฟ่เป็นคาเฟ่ที่มีพื้นที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ มีหลายโซนให้เลือกนั่ง มีทั้งโซน indoor นะครับในห้องแอร์สำหรับใครที่กลัวร้อน หรือว่าจะเป็นโซน outdoor นะครับ มีทั้งเป็นโซน outdoor ที่นั่งอยู่บนพื้นหญ้า หรือว่าจะเป็นโซน outdoor ที่มีเก้าอี้นั่งอยู่ติดลำธารนะครับ ก็จะสามารถมองเห็นวิวของลำธารได้ตลอดทั้งวันนะครับ นั่งชิลๆมองวิวธรรมชาติ ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนที่ชอบคาเฟ่ที่แบบสงบแล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาติ เดี๋ยวเราลองไปชมบรรยากาศกันเลยครับ ที่ต่อมาก็คือ Scenery Farm and Cafe สำหรับที่นี่ก็จะต้องเสียค่าเข้าชมสถานที่นะครับ ก็สามารถซื้อบัตรเข้าชมที่ทางเข้าได้เลย ก็จะมีแพ็กเกจประมาณ 3 แบบให้เลือกนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากทำกิจกรรมอะไรบ้างภายในฟาร์มแห่งนี้ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่เราจะทำได้ ก็เลือกตามที่เราชอบกันได้เลยครับ เป็นที่ที่เหมาะกับการพาครอบครัวมาเที่ยวมากๆเลย เพราะว่ามีกิจกรรมให้ทำอยู่หลายอย่างอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยน่าจะชอบที่นี่เป็นพิเศษ จะมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย โซนแรกที่เราเจอเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกร้านค้าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านเครื่องดื่ม ร้านขนม ร้านอาหาร หรือว่าร้านขายของฝากนะครับ ก็จะเจออยู่แถวๆนี้ แล้วก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะครับ ก็ใครที่ชอบอะไรก็ลองแวะเข้าไปตามร้านต่างๆได้เลย เดินเข้าไปอีกหน่อยนะครับ ก็จะเจอกับตรงนี้เป็นบริเวณที่เขาจะทำเป็นซุ้มเกมต่างๆนะครับ ให้เด็กๆได้มาเล่น และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำคัญที่ใครมาที่นี่ก็ต้องทำนะครับ ก็คือการเข้าไปให้อาหารฝูงแกะแบบใกล้ชิด แต่ตรงนี้ก็ต้องใช้บัตรนะครับ จากที่เราซื้อมานะครับ แล้วก็แลกบัตรเราก็จะได้อาหารมา1ชุด พอได้มาแล้วเราก็สามารถเดินเข้าไปให้อาหารแกะด้านในได้เลย และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้ที่นี่ดูน่าสนใจต่างจากที่อื่นนะครับ ก็คือมันจะมีการแสดงสุนัขต้อนเป็ดให้เราดูด้วย เป็นการแสดงความสามารถความฉลาดแสนรู้ของน้องหมานะครับ จะมีเป็นรอบๆ สามารถถามเวลาได้จากจุดที่เราซื้อตั๋ว ไม่ต้องใช้บัตรเข้าชมนะครับ เพราะว่าเขาจะแสดงอยู่ตรงลานด้านหน้าทางเข้า สามารถยืนดูหรือว่านั่งชมได้เลย นอกจากการจะมีการแสดงความสามารถความแสนรู้ของน้องหมาแล้วเนี่ย ที่นี่ก็ยังมีการแสดงความสามารถความแสนรู้ของน้องแกะด้วยเช่นกัน แต่จุดนี้ก็ต้องใช้บัตรในการเข้าชมนะครับ ก็จากที่เราซื้อแพ็กเกจมาเลย เราก็จะได้เห็นความสามารถต่างๆของน้องแกะไม่ว่าจะเป็นการเล่นกายกรรมผาดโผนหรือแม้กระทั่งการบวกเลขโชว์ความฉลาดของน้องแกะที่สามารถบวกเลขได้ นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังจัดแสดงพันธุ์แกะต่างๆนะครับให้เราเห็นถึงความแตกต่างของแต่ละสายพันธุ์ของแต่ละประเทศ แถมยังมีวิธีการสาธิตการตัดขนแกะให้เราดูด้วยนะครับ ที่ต่อมาก็คือโคโลฟิลเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบชิลๆที่มีเมนูอาหารคลีนๆจากผลผลิตจากฟาร์มโดยตรง ก็จะมีอยู่ 5 โซนนะครับที่เราสามารถเข้าไปได้ โซนแรกก็จะเป็นโซนโคโลมาร์เก็ตเป็นจุดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จะเน้นเรื่องสุขภาพและอาหารคลีนเป็นหลัก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลผลิตที่ได้มาจากฟาร์มเลยนะครับ ส่วนโซนต่อมาก็คือโคโลการ์เด้นที่จะมีกิจกรรมให้เราได้ลองปลูกต้นไม้และเก็บเกี่ยวผลผลิตสดๆจากฟาร์ม โซนต่อมานะครับก็คือโคโลมีก็จะมีกิจกรรม DIY ต่างๆให้เราทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดสวนขนาดเล็กภายในขวดนะครับ หรือว่าการทำเทียนหอม ส่วนโซนถัดมาก็จะเป็นโคโลคาเฟ่นะครับ ก็จะเป็นโซนที่นำผลผลิตสดๆจากฟาร์มเนี่ยมาทำเป็นเมนูต่างๆให้เราได้ชิมกัน ของขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือเมลอนนะครับ ดังนั้นเมนูที่ไม่ควรพลาดเนี่ยนั่นก็คือเมนูน้ำเมลอนปั่น ก่อนจะกลับกรุงเทพนะครับ เราก็ขอแวะไปที่คาเฟ่ Simple Pan X River ซึ่งเป็นทางผ่านของเราพอดีนะครับ เป็นคาเฟ่เล็กๆที่มีร้านตั้งอยู่ติดแม่น้ำ เป็นร้านที่บรรยากาศดีนะครับ ถึงร้านจะเล็กแต่ว่าก็เงียบสงบนะครับ มีทั้งเครื่องดื่มและของหวานขาย ลองไปชมบรรยากาศภายในร้านกันเลยครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปเที่ยวสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ส่วนทริปต่อไปเนี่ยเราจะไปที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One Free Day ใน YouTube ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะดูรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Page One Free Day และหากใครที่ต้องการจะดูมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ เข้าไปดูได้ที่ IG เต้_ธนิต